ผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมขอหารือเรื่องขอให้เตรียมการรับมือน้ำท่วมเมืองนครครับเนื่องจากได้ลงพื้นที่แล้วรับทราบจาก ผู้ร้องเรียนเช่นกะตุย หลังหน้าเมืองโกซาง ที่อยู่ที่ประตูชัยคุณสิทธิพรที่อยู่ที่ป่าเล่า นะครับ คุณวิรัตอยู่ที่หน้าโอเชียนผู้ช่วยมานพอยู่ที่โพสเด็จหรือหลายๆคนนะครับบอกว่าตอนนี้ที่ปักใต้โดยเฉพาะที่นครเนี่ย ถึงฤดูน้ำท่วมหรือมรสุมน้ำจะท่วมน้ำจากมีอยู่สองแหล่งก็คือน้ำจากฝน และก็น้ำที่มาจากภูเขาจะทำให้เกิดการ ท่วมและเสียหายซึ่งทุกปีจะเป็นอย่างนี้แม้ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะได้จัดโครงการผันน้ำเลี่ยงเมืองหรือบรรเทาอุทกภัยน้ำท่วมเมืองนครในงบประมาณ 9,580 ล้านซึ่งทำมาตั้งแต่พ.ศ. 2562 มาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้น โอกาสที่เมืองนครจะถูกน้ำท่วมจากน้ำป่าที่มาจากเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราชและน้ำที่มาจากน้ำฝนก็ยังมีอยู่เสมอ ความเสี่ยงเหล่านี้ทำให้ไม่มีใครกล้ามาลงทุนบุคคลเหล่านี้บอกว่าอยากจะให้อันที่หนึ่งเลยนะครับให้กรมชลประทานกับจังหวัดนครศรีธรรมราชเร่งรัดเรื่องการควบคุมสัญญาที่ก่อสร้างโครงการบรรเทาอุทกภัยน้ำท่วมเมืองนครให้แล้วเสร็จเร็วๆเพื่อจะแก้ปัญหาน้ำท่วมจากภูเขาอันที่สองให้กรมชลประทานให้ปภ.เหล่านี้เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะดูคลอง5สายของเมืองนครนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองป่าเล่าคลองสวนหลวงคลองคูพายหรือคลองอื่นๆนะครับมีทั้งหมด5สายขุดลอกหรือลอกดูแลสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะให้ทางน้ำเดินสะดวกน้ำที่จะเข้าเมืองขอให้กรมให้ ท้องถิ่นอบต.เทศบาลต่างๆช่วยเร่งรัดเพื่อที่จะดูแลไม่ให้มีขยะสิ่งกีดขวางและก็ให้พลเอก ประวิตรในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายน้ำลุ่มน้ำนะครับไปตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติงานเตรียมการของพี่น้องข้าราชการที่เมืองนครด้วยครับท่านประธานครับชาวบ้านฝากมาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ